หลิวอี้เฟยยังคงเป็นเทพธิดาในตำนานหรือไม่คำถามนี้กำลังกระแทกโลกบันเทิงหลังจากภาพหน้าสดล่าสุดของเธอถูกเผยแพร่ภาพที่แสดงให้เห็นผิวคล้ำรอยคล้ำใต้ตาและจุดด่างดำเล็กๆบนผิวทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางแตกต่างจากภาพลักษณ์สวยงามสมบูรณ์แบบที่แฟนๆคุ้นเคยแต่ทำไมภาพนี้ถึงสร้างความขัดแย้งมากขนาดนี้ มาพูดถึงเรื่องราวของเทพธิดาในตำนานที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตลอด 20 ปีกันเถอะหลิวอี้เฟยได้รับการรู้จักครั้งแรกในปี 2005 เมื่ออายุเพียง 18 ปีจากบทบาทเฉียวหลิงหนีในเรื่องตำนานกระบี่เซียนด้วยดวงตาใสบริสุทธิ์ใบหน้ากลมละมุนและรอยยิ้มบริสุทธิ์เธอกลายเป็นนางเอกหน้าสวยในยุคใหม่ต่อมาบทบาทเสี่ยวหลงนุ่ยในเรื่องเทพยุทธเซียนกลอรี่ก็ยิ่งย้ำภาพลักษณ์นี้และทำให้เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ความงามที่ยากจะเทียบเท่าตลอดกว่า 20 ปีในวงการเธอเกือบจะรักษาภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบไว้ได้ไม่ว่าจะเป็นในภาพยนตร์นิตยสารหรือในงานพรมแดงรวมถึงภาพถ่ายแอบถ่ายในชีวิตจริง ทำให้เมื่อภาพหน้าสดเผย แพร่ออกไปหลายคนรู้สึกเหมือนฝันสลาย แต่ที่น่าสนใจคือภาพหน้าสดนี้ไม่ได้ทำลายภาพลักษณ์เทพธิดาของเธอในสายตาของทุกคนบางส่วนของผู้ชมแสดงความรู้สึกว่าแม้แต่เทพธิดาก็เป็นมนุษย์ธรรมดาได้และมองว่าภาพลักษณ์เทพธิดาได้ถูกทำลายลงในขณะที่อีกหลายคนกลับออกมาปกป้อง โดยมองว่าความจริงใจนี้ทำให้เธอดูน่ารักและเข้าถึงได้มากกว่าเดิมนี่คือจุดที่สร้างความขัดแย้งหลิวอี้เฟยกำลังท้าทายมาตรฐานความงามที่เข้มงวดในวงการบันเทิงอย่างไร ในวงการบันเทิงที่มีชื่อเสียงเรื่องความเข้มงวดกับรูปลักษณ์ศิลปินหลายคนทุ่มเงินมหาศาลกับการดูแลผิวลดน้ำหนักหรือแม้แต่การศัลยกรรมเพื่อรักษาภาพลักษณ์ในสายตาสาธารณชนแต่หลิวอี้เฟยได้แสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้กังวลกับเรื่องเหล่านี้มากนัก เธอยอมเผยหน้าสดและยอมให้ผิวคล้ำจากการโดนแสงแดดเพื่อถ่ายทอดตัวละครอย่างสมจริงนอกจากนี้เธอยังเคยปรากฏตัวในรายการบันเทิงด้วยเมคอัพบางเบาและไม่กลัวเผยข้อบกพร่องบนใบหน้า เมื่อถูกถามเกี่ยวกับความงามหลิวอี้เฟยตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นเทพธิดานั่นเป็นเพียงแสงสว่างจากบทบาทเท่านั้นสิ่งที่ฉันสนใจคือการแสดงบทต่อไปให้ดีและการมีชีวิตที่เป็นตัวของตัวเองความสงบเสงี่ยมนี้ช่วยให้เธอโดดเด่นในวงการบันเทิงที่เน้นมาตรฐานขาวเด็กผอมอย่างเข้มงวดแต่ที่น่าสนใจคือเธอไม่เคยพยายามบีบตัวเองให้เข้ากับมาตรฐานความงามที่เข้มงวดไม่กลัวเผยรูปร่างที่เต็มอิ่มรอยยิ้มที่เห็นเหงือกหรือผิวที่ไม่ขาวเนียนเงาเธอเหมือนจะไม่เคยรู้สึกอายกับสิ่งเหล่านี้เลือกที่จะ เป็นตัวของตัวเองมากกว่าการวิ่งตามภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ ในวัย 38 ปีหลิวอี้เฟยผ่านช่วงเวลาที่ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยความงามมาแล้ว สิ่งที่ช่วยให้เธอยืนหยัดในวงการบันเทิงไม่ได้มีเพียงแค่รูปลักษณ์แต่ยังรวมถึงผลงานที่โดดเด่นและบุคลิกที่ไม่เหมือนใครและอาจเป็นความกล้าที่เผชิญหน้ากับความไม่สมบูรณ์แบบต่างหากที่ทำให้เทพธิดาในตำนานนี้กลายเป็นบุคคลพิเศษในใจแฟนๆแล้วคุณคิดอย่างไร หลิวอี้เฟยกำลังท้าทายมาตรฐานความงามที่เข้มงวดในวงการบันเทิงหรือไม่ หรือเธอกำลังแสดงให้เห็นว่าความงามที่แท้จริงคือการเป็นตัวของตัวเองมาร่วมพูดคุยในช่องคอมเมนต์เถอะ